สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาที่ แสนรัก รีสอร์ทนะครับผม ความสวยงามของ แท่นรัก รีสอร์ทนะครับผม จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของ เขาค้อครับผมที่สวยงาม แบบหนึ่งนะครับนี่คือ แทนรัก รีสอร์ทครับผมตรงจุดเช็คอินอยู่ สวยๆตรงนี้นะครับผมนี่คือ แทนรักรีสอร์ทครับเป็นร้านกาแฟ จุดเช็คอินจุดหนึ่งนะครับที่ มีความสวยงามไม่เบาครับดอกไม้ดอกแคคตัส สิ่งนะครับคนก็จะมาแวะ เที่ยวกันเยอะอยู่นะครับตรงแทนรักรีสอร์ทตรงนี้นะครับผม ดูวิวสวยสดงดงามครับ วิวของแทนรักรีสอร์ทครับนี่คือวิว ภาพรวมครับผมเป็นร้านกาแฟ ด้านบนก็ สวยงามดีครับเป็น ในส่วนของแทนรักรีสอร์ทครับผมมีความสวยงามของ แทนรักทะเลหมอก รีสอร์ทนะครับเขาค้อครับผมความสวยงามของ แทนรักรีสอร์ทตรงนี้นะครับผม ครับสวยครับมีความสวยงามของ แทนรักรีสอร์ทตรงนี้นะครับผม สวยงามมากครับผม บรรยากาศ ชิลๆน่ามานั่ง เก็บบรรยากาศที่สวยงามตรงนี้นะครับผม นี่เป็นในส่วนของ แทนรัก รีสอร์ทเขาค้อครับผม I love you นี่ครับ ในส่วนของ รีสอร์ทครับ Happy Christmas ครับ คริสต์มาสสีแดง สวยสดงดงามครับผมที่สวน รีสอร์ทแทนรักรีสอร์ทนะครับสวยมากครับจุดนี้ นี่หนุ่มพนา พามาเช็คอินตรง แทนรักรีสอร์ทตรงนี้นะครับผม ดูความงดงามของสถานที่ตรงนี้ ว่าเป็นยังไงนะครับผม ความงดงามของ ดอกไม้ที่แทนรักรีสอร์ทครับผม ครับผมดูความสวยงามของ สถานที่แห่งนี้นะครับ สวยงามครับ ในเวิ้งของ เขาค้อครับผมตรงนี้แทนรักรีสอร์ทนะครับ ดูความสวยงามของ จุดนี้นะครับผม สวยงามมากครับผม มุมไหนก็สวยครับ ผมแทนรักรีสอร์ทครับ คุณพนาจะพามาดูดอกไม้สวยๆนะครับผมที่แทนรักรีสอร์ทครับผม ครับดู ภาพรีวิวภาพสวยๆในบรรยากาศของ แทนรักรีสอร์ทตรงนี้นะครับว่าเป็นยังไงครับ จะขึ้นไปดูด้านบนครับว่าเป็นยังไง นี่ดอกไม้ครับ วิวชมดอกไม้สวยๆครับณที่แทนรักรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ขึ้นไปดูด้านบนครับว่าเป็นยังไง ดูความสวยงามของดอกไม้ครับ ทะเล แทนรักรีสอร์ทครับตรงนี้ครับ ไม้สวยๆกับวิว หลักล้านนะครับผม สโลแกนของที่นี่ไม่พักก็แวะได้ครับผม เขาเปิดโอกาสให้ นักท่องเที่ยว มาแวะชมความงดงามของวิว ตรงนี้นะครับ นี่คือวิวของแทนรักรีสอร์ทครับนี่ ดอกไม้สวยงามมากครับ น่าจะมารีวิวดอกไม้สวยๆงามๆให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงณแทนรักรีสอร์ทแห่งนี้ครับผม ดูความงดงามของดอกไม้นะครับดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ดอกไม้เมืองหนาวครับ ดอกนี้ก็สวยครับ มุมถ่ายรูปสวยๆนะครับตรงนี้ นะครับดูดอกไม้สวยๆที่ แทนรักรีสอร์ทตรงนี้นะครับ ครับ สวยมากครับวิวตรงนี้ ความสวยงามของ สถานที่แห่งนี้ครับ <coughs> มาดูวิวชิวๆกันครับ นี่คือด้านบน ของ สถานที่แห่งนี้ครับมาดูความสวยงามของ ด้านบนแทนรักรีสอร์ทครับที่สรรสร้างดอกไม้ สวยๆงามๆให้นักท่องเที่ยวได้มาแวะถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆงามๆ กันนะครับผม ครับดูด้านโน้นกันครับ ว่าเป็นยังไงวิวจะเป็นยังไงในจุดนี้ สวยมากเลยครับ จุดของแทนรักรีสอร์ทตรงนี้ครับ ความงดงามของสถานที่แห่งนี้นะครับ สวยจริงๆครับ ดอกรักแรกแรกรักก็กำลังจะเบ่งบานนะครับ นี่ก็สวยครับดอกนี้ดอกแรกรักครับ รักแรกแรกรักก็กำลังออกครับดอกชมพู นี่มาดูดอกสีแดงๆฝั่งนี้นะครับว่าเป็นยังไง ดูความสวยงาม ของดอกไม้ ที่ รีสอร์ท แรกรักตรงนี้นะครับ นี่แท่นรักนะครับนี่ดอกแรกรักสีแดงครับนี่ดอกนี้ก็สวยครับ บางคนเขาว่ารักเล่ ตอนหลังก็จะมาเปลี่ยนเป็น แรกครับ ส่วนต้นนี้กำลังตุมๆครับ ยังไม่ดอกนะครับ รอวันดอกไม่กี่วันครับคงมาวันสองวันก็คงเห็น ต้นนี้ดอกสวยงามเลยนะครับผมนี่คือ ดอกไม้วิวสวยๆที่แทนรักรีสอร์ทนะครับผม สวยมากครับตรงนี้ FC มาเที่ยว เขาแวะเยี่ยมชมกันนะครับในสถานที่แห่งนี้ มารีวิวดอกไม้สวยๆให้ดูครับว่าเป็นยังไง
ยังเยอะเรื่องของสกาย
นะครับผม
เวล7และเวล
สวยมากครับ
แล้วก็สกายแม่กูงานด้วยนะ
ครับ คลิปเยี่ยมชม แทนรักรีสอร์ท แล้วก็วิวสวยๆซ้ำ ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ